กับพี่โฟใครสวยกว่านะ ทุกคนสวยในแบบของตัวเอง แต่ว่าพี่โฟน่ารักจังเลยใช่ทุกคนตอนงานจับมือใช่ไหมอุ้ยหนูลืมพูด งานจับมืออะคือหนูอะคือหนูอยู่เลนตรงหนูอยู่เลนข้างๆพี่ฟอใช่ไหมแล้วแบบ หนูก็แบบ หนูมองหน้าพี่ๆที่อยู่เลนพี่ฟอแล้วก็บอกว่า คือในใจหนูนะพี่หลบไปค่ะหนูจะไปแทรกข้างหน้าสุดคิวศูนย์ยังไม่ขยับ <laughs> คือหนูอยากจะไปจับมือด้วย หนูอยากไปจับมือด้วย แต่หนูไปไม่ได้ คือหนูก็แบบ คือจับมือกับพี่ๆไปใช่ไหมหนูก็หันไปมองพี่โฟหนูก็โอ้ทำไมพี่โฟแบบน่ารักขนาดนี้แล้วแบบหนูก็จับมือไปใช่ไหมหนูก็มองพี่โฟ <laughs> ใช่ เคยขอพี่โฟกอดยังเอ้ย ทุกคนน่าจะไม่ทราบใช่ไหมแบบว่าคือหนูตื่นเต้นมากแบบ ไม่รู้พี่โฟจะแบบจำได้หรือเปล่า แต่ว่าหนูจำได้คือตอนนั้นที่จับมือใช่ไหมแล้วพี่โฟก็เข้ามากอดหนูตอนที่หนูจับมืออยู่แล้วหนูก็แบบตัวสั่นไปหมดเลย ใช่ แต่ว่าตอนนี้พี่ฟอยังไลฟ์อยู่ไหมจะได้ไปดู <laughs> ไปขายของกับพี่ฟอฟินเลยอะดี ใช่ ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นตอนนั้นที่หนูอาจจะไม่ค่อยเป็นตัวเองหรือว่าอาจจะพูดน้อยเพราะว่าหนูเขิน นะครับในฐานะ member ที่แท้ true นี่เก็บอาการแล้วนะคะ นี่เก็บอาการแล้วนะคะ แต่ว่าหนูว่าหนูยังเบานะทุกคนต้องดูเกียวย่าคือเกียวย่าชอบพี่เอิญใช่ไหมทุกคนหนูพูดเลยว่าเกียวย่าชอบพี่เอิญมากแล้วแบบทุกครั้งที่เจอพี่เอิญเกียวย่าจะตีหนูแบบแล้วหนูก็แบบหรือที่หนูกล้ามขึ้นไม่ใช่เพราะว่าหนูเต้น แต่ว่าเป็นเพราะเกลย่าตีแขนหนูจนกล้ามขึ้นหรือเปล่า ยังไลฟ์อยู่โอ้ยอยากไปดูไลฟ์พี่ฟอจัง ใครก็ได้ได้ไหมคะ บอกพี่ฟอว่าหนูอยากไปดูไลฟ์พี่ฟอนะ